สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ หกถ้วย ราชินีไม้เท้า สามดาบ เก้าถ้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงเดินทาง บางคนเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆเดิมๆ ที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีความมั่นคงนะคะ เขาเรียกว่าขยันเพียรพยายามกระตือรือร้น หรือใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ณ ช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ เขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ ด้านร้านอาหารคนหมู่มากนะคะ กินทานนะคะ อาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะนะกินเยอะทานเยอะช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัว ระวังโรคอ้วนนะคะ จะถามหานะคะนะรวมทั้งระบบเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจเจ็บคอนะคะ ติดขัดนะคะ มีเสมหะพวกนี้ได้ด้วย รวมทั้งระวังคำพูดนะคะ คำพูดของเรานะคะ วันนี้นะคะ อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ มักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะ หมดไปกับการเดินทางนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ ได้ด้วยนะคะนะคะว่าเขาเรียกว่าหมดไปกับ คนรักหรือว่าหมดไปกับสิ่งที่ถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่โกรธกันเคืองกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของหกถ้วยนะคะนะก็หาเวลานี้จังหวะนี้ขอโทษกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักรักคุดมาก่อนนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกศูนย์สามเก้านะคะ หกศูนย์สามเก้านะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ King of Cup นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะนะมีอะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ เป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี บางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ตำแหน่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะในด้านของการงานนะคะแจมตลาดได้นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ สิบดาบนะคะ เกี่ยวข้องกับ การเป็นการตายของใครบางคนนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะนะไปคนไม่สบายนะคะ เกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะ บางคนในช่วงนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะทำบุญลงศพนะคะทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพนะคะนะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่างานทางด้านเสียสละได้ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญหรือว่าไปงาน อุปสมบทก็ได้นะคะนะก็เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะนะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ เรียกว่าจะเจอหมอดีหมอเก่งนะคะ หมอเฉพาะทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะมีคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะ จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ ยังโอตัวรอดได้อยู่นะคะ แต่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์หกศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หกศูนย์ห้านะคะ ไปนะคะ คนวันพฤหัส คนวันอังคารนะคะ ขอโทษหมอการพูดผิด คนวันอังคารนะคะสามดาบวันนี้ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังคำพูดนะคะน่าจะพูดอะไร ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปวันนี้นะคะคิดก่อนที่จะพูดนะคะก็เรียกว่าความใจร้อนความอารมณ์ร้อนนะคะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนฟังได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สี่ไม้เท้าการงานนะคะมีความมั่นคงนะคะมีดวงลงทุนนะคะก็เรียกว่าบางคนลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะบางคนซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะณช่วงนี้นะคะในเรื่องของการงานก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะวันนี้จะมียอดเงินเข้ามาอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์กับเรานะคะเรียกว่า ธุรกิจการค้าการขายนะคะจะขายดิบขายดีรวมทั้งจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางเสี่ยงโชคทิ้งๆไว้นะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ หนึ่งเหรียญดวงเฮงนะคะ น่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ น่าจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยจะค้าจะขายนะคะจะ ประสบผลสำเร็จนะคะบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะบางคนได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ นะมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะเรียกว่ามาเก็บมากักมาตุนเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะบางคนอยู่บ้านดีๆอยู่บ้านเฉยๆยังมีคนเอาโน้นเอานี่มาฝากได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการค้าการขายวันนี้นะคะจะขายดิบขายดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะวันนี้นะคะต้องพูดดีๆกับคนรักนะคะบางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากนะคะได้รับเงินได้รับโชคจากคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะเป็นคนที่อกหักรักคุดมาก่อนนะคะสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะหายใจติดขัดนะคะนะรวมทั้งโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะนะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ ส่วนทางด้านของ เลขโรมันนะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขสามสี่ศูนย์หนึ่งนะคะสามสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสิบดาบนะคะมีความกังวลมีความเครียดนะคะเขาเรียกว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ นะวันนี้นะคะเขาเรียกว่า ลำแข้งลำขานะคะ The Fool นะคะต้อง ต้องปล่อยวางนะคะเรียกว่าต้อง อย่าไปยึดติดกับปัญหาสิ่งต่างๆนะคะมีเวลาก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะรีแลกซ์ให้กับตัวเองนะคะ นะมีปัญหาอะไรก็ก็เรียกว่าต้อง ต้องหาเวลานะคะหาเวลาพักผ่อนนะคะเรียกว่ามีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงดาบนะคะนะต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จฉันต้องรอดฉันต้องไหวต้องอดทนต้องสู้แต่คุณสู้ได้คุณรอดคุณไหวอยู่แล้วนะคะคิงดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่แกร่งนะคะมุ่งมั่นอดทนนะคะความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆคุณทำได้ดีนะคะนะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ สองถ้วยนะคะจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะจะได้เจอได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะนะใครที่เป็นโสดนะคะ หรือคนโสดบางคนอาจจะยังอยู่ในช่วงของการไม่ยึดติดก็ได้นะคะบางคนไม่ชอบผูกมัดไม่ชอบผูกพันนะคะกับใครนะคะมักมักจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินเสียมากกว่านะคะ การเงินนะคะมีดวงเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะบางคนซ่อมแซมโน่นพังนี่พังปรับปรุงสิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะ สุขภาพก็ต้องระวังการเดินสะดุดหกล้มนะคะ ฟกช้ำดำเขียวนะคะหรือว่าข้อข้อเข่านะคะมีโอกาสเจ็บปวดมีโอกาสเขาเรียกว่าเดินสะดุดนะคะได้ด้วยนะคะด้วยความไม่ระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ ศูนย์ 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 สองนะคะ คนวันพฤหัส The World นะคะความสุขความสมหวังนะคะนะช่วงนี้นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะรวมทั้งนะคะ นะมีโอกาสเดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะการ พูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีนะคะนะวีซ่านะคะโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมี คนรักเดินทางมาหาเรานะคะได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานนะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะใครรองานอยู่ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ The Lover การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้นะคะคำพูดค่อนข้างจะมีเสน่ห์เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคนวันพฤหัสมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ เรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะ อัศวินดาบนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะการเดินทางที่เร่งรีบบางคนเกี่ยวข้องกับการงานทำงานแข่งกับเวลานะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขับรถค่อนข้างจะเร็วนะคะ ส่วนทางด้านของความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล หรือบางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งหกหกศูนย์นะคะ หนึ่งหกหกศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะเชตริกนะคะ สองดาบ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะนะการเซ็นเอกสารนะคะ การต่อสัญญาใหม่ๆนะคะ สัญญาเก่าๆเขาเรียกว่า กำลังจะหมดลง เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ การเริ่มต้นใหม่กัน <coughs> เซ็นสัญญาใหม่ๆได้ด้วย บางคนต่อบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะ ต่อวีซ่านะคะ ได้หมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารหน่วยงานราชการนะคะนะบางคนนะคะสองดาบเขาเรียกความว่าวุ่นความสับสนจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือจะหยุดดีนะคะนะการงานที่ก็เรียกว่าการเริ่มเริ่มใหม่ๆนะคะสามถ้วยนะคะ จะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันกับบุคคลหมู่มากนะคะ สองไม้เท้าการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ บางคนเป็นคนเซ้าให้กับคนโน้นคนนี้ หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้ หรือตัวเราเองก็อาจจะต้องมีคนอื่น อ่าเขาเรียกว่าต้องมีคนคู่คิดต้องมีคนช่วยเหลือนะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะคะนะด้านของการงานนะคะ งานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ หน่วยงานราชการนะคะ นะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะการเงินยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ความรักมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสแต่งงานนะคะ มีโอกาส จดทะเบียนสมรสนะคะ ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ บัตรประชาชนจะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งสองสามสองนะคะ หนึ่งสองสามสองนะคะ คนวันเสาร์ The Lover นะคะ เจ้าชายไม้เท้า หกถ้วย คนเสาร์ดวงดีนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสกลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่ง บางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ไปพบญาติพี่น้องนะคะ ไปพบคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะน้องๆหนูๆบางคนนะคะ ขยันกระตือรือร้นในเรื่องของการเรียนการศึกษา หรือบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะในด้านของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ มักจะหมดไปกับคนรัก มักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ การกินการทานอาหารร่วมกันนะคะ ถ้ามองโดยรวมแล้วก็ที่เรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าการเงินมันรายจ่ายเยอะด้วยความ ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะนะบางคนค่อนข้างจะหมุนหมุนติ้วๆเลยนะคะ แต่ยังไงก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของหกถ้วยนะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ คนโสดนะคะ อยู่ในห้วงของความรัก บางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอนะคะ เรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักนะคะ นะบางคนก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เรียกว่ารักต่างวัยได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกศูนย์หกสอง หกศูนย์หกสอง นี่คือดวงของคนทั้งเจ็ดวันก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ